สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเราจะไปไกลกันหน่อย เราจะไปแดนปลาดิบกันนะคะ เดาได้แล้วใช่ไหมว่ามันคือ คือปลาดิบนั่นเองนะคะ ก็เริ่ม เริ่มกันเลย แล้วก็วาดเหมือนวาดพื้นรองเท้าเนาะ อาจจะใช้สีเบอร์สามก็ได้นะ ในการวาดเส้น ในวาด ในการวาดโครงร่าง อันนี้เรากำลังวาดความหนาของเนื้อปลานะคะ พยายามมองให้เป็นเนื้อปลานะ ตั้งใจจะวาดเนื้อปลา <laughs> แต่มันอาจจะดูเป็นอย่างอื่นนะ นี่เราจะทำการระบายสีหรือเทสีลงไปนะคะ ใช้สีเบอร์สี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอ่อระบายเส้นให้มันกลืนไปกับสีของเนื้อปลานะคะ สีเส้นอะแต่เราจะไม่ระบายทั้งหมด เราจะเหลือขอบไว้นิดนึง แล้วแล้วแต่ความชอบนะ ใครจะระบาย ใครจะใช้สีเส้นสีเดียวกับเนื้อปลาก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วชอบให้มันมีขอบนิดนึงแล้วก็ระบาย <coughs> ขออภัยนะ แล้วก็ระบายไปเรื่อยๆนะ ระบายทั้ง ทั้งหมดเลย วาดรูปต้องใจเย็นๆนะคะแล้วเราก็เกลี่ย เกลี่ยสีพื้นกับสีเส้นเนี่ยให้มันกลืนๆกัน อย่าให้เห็นเป็นขอบนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มวาดแสงกัน ผิวของเนื้อปลาที่มันกระทบแสงตรงขอบมุมนะ เราก็ใช้สีเบอร์ห้า สี สีสุดท้ายนะคะ หรืออาจจะใช้อ่อนกว่าก็ได้นะ แล้วแต่ อันนี้เป็นลายเส้นของเนื้อปลา เป็นเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาอะไรไม่รู้ แต่ไม่ใช่แซลมอนแน่นอน พยายามมองให้เป็นเนื้อปลานะคะ อันนี้เราก็ระบายใส่แสงนะคะ แสงก็ต้องสีอ่อน อาจจะอันนี้เรากำลังระบายเงานะคะ เงาเราก็ใช้สีเข้ม เราอาจจะใช้สีเบอร์ เบอร์สอง หรือเบอร์หนึ่ง หรือว่าจะเลือกสีเองก็ได้นะ อันนี้เรากำลังระบายแสง แสงก็คือสีอ่อนๆ สีสว่างๆ เงาก็คือสีเข้ม อ่า อันนี้เราก็ใส่เงา ก็กำลังใส่เงาอยู่ ใส่เงามั่ง ใส่แสงมั่งนะคะ พยายามเกลี่ยให้มันดูกลืนๆกัน แต่ให้มองออกว่ามันคือแสงนะ มันคือเงานะ อะไรทำนองนี้ อันนี้เราก็ใช้สีอ่อน สีอ่อนกว่าเมื่อกี้นะ สีอ่อนกว่าเบอร์ห้า แล้วค่อยๆระบายให้มันเป็นเหมือนเงาอ่ะ เหมือนมันโดนแสงอ่ะ เหมือนแสงมากระทบประมาณนี้ อันนี้เราก็กำลังวาดแสง เราอาจจะใช้สีเกือบเกือบจะเป็นสีขาวนะ ระบายซ้ำไปอีก ระบายแสงซ้ำไปอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ระบายตามขอบ ขอบของเนื้อปลาด้วย ใช้สีที่เกือบขาวอะหรือสีขาวก็ได้ ระบายเน้นไปประหนึ่งว่ามันโดนแสงกระทบอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาใส่เงาอีกนิดหน่อย ใส่เงาของเส้น ใส่เงาของเนื้อปลาอีกนิดหน่อย